สวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
ั บ ตอนนี้เราสองคนอยู่กันที่ตลาดน้ำอัมพวาจังหวัดสมุทรสงครามนะครับ ผมทศเจริญช่างครับ
หนูเด็กหญิงประภัสราเจริญสุขค่ะ
ครับผมเราสองคนรับหน้าที่เป็นพิธีกรในวันนี้นะครับผมนอกจากขนมอร่อยๆอาหารทะเลสดๆเนาะอัมพวายังมีเรื่องราวดีๆที่อยากนำเสนอให้กับนักท่องเที่ยวได้รู้จักกันอีกนะครับผมถ้าพร้อมแล้ววันนี้เดี๋ยวไปชมกันเลยครับ
ค่ะ
ไปเลย นี่เราก็มาอยู่กันที่ตลาดอัมพวานะคะเดี๋ยวเราจะไปกินน้ำม่วงชื่นชลากัน
ค่ะ
โอเคเราไปดูข้างในกัน
ค่ะ มีเมนูอะไรแนะนำบ้างคะ
แนะนำเลยค่ะน้ำม่วงชื่นชาญชลาค่ะ
น้ำม่วงชื่นชาญชลาเคยทานไหมครับ
ไม่เคยค่ะ
เป็นสูตรพระราชทานจากสมเด็จพระเทพ
เป็นสูตรพระราชทานจากสมเด็จพระเทพด้วย
Oh, yes.
โอ้
พี่ทศค่ะที่อัมพวาเนี่ยค่ะ
ครับ
นอกจากมีน้ำสดชื่นสดชื่นแล้วอะค่ะ ยังมีอาหารอร่อยอีกมากมายเลยนะคะ
เราไปดูเมนูกันดีกว่าเป็นอาหารทะเลทั้งนั้นเลยแก้มใสชอบทานอะไรคะ
ใช่ค่ะ หนูเหรอคะ หนูชอบทานกุ้ง หนูเอากุ้งเผาชุดหนึ่งค่ะ
โอ้กุ้งตัวใหญ่ไหม
ตัวใหญ่มากค่ะ
โอ้ โอ้ยดูร้านนี้มีโปสเตอร์หนังเก่าๆด้วยหนูรู้จักไหมเนี่ยเคยเห็นไหม
ไม่เคยเห็นเลยค่ะ
ลองเข้าไปดูกันไหม
ไปค่ะ
ได้ครับสวัสดีครับโอ้มีโปสเตอร์เก่าเยอะเลย
สวัสดีค่ะ ใช่ค่ะ
กี่ปีมาแล้วครับเนี่ย
ตอนนี้50 ปีขึ้นไป
โห
50 ปีขึ้นไป
มันเก่าทุกเรื่องนะแต่ที่เรือนแพนี่
เรือนแพ
เก่ามากลูกชายยาสุริยันกับมาเรียจ๋า
ไม่รู้จักเลยนะ
ใช่ค่ะ
แต่เรื่องสมัยก่อนนี่มิตรชัยบัญชานี่คนนิยมชอบมาก
ผมก็สำหรับใครที่อยากมาดูโปสเตอร์หนังเก่าๆแบบนี้นะครับก็มาได้เลยที่แถวๆชานชาลาครับก็จะได้เห็นโปสเตอร์เก่าแบบนี้เลยนะ
ใช่ค่ะ
โอ้แก้มใสตรงนี้ คุณน้ากำลังวาดรูปอะไรอยู่เนี่ยสวยมากเลย
โห
วาดรูปหัวโขนครับ
อ๋อ
ในรามเกียรติ์
ในรามเกียรติ์คือถ้าปกติถ้ามาที่อัมพวาเนี่ยเราก็จะได้ยินเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของวรรณคดีไทยเรื่องโขนเรื่องรามเกียรติ์ที่มีความเกี่ยวข้องกับศิลปะวัฒนธรรมของที่อัมพวาสมุทรสงครามด้วย
ใช่ค่ะ
ครับ
อุ้ยอันนี้อะไรอ่ะสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้ยอันนี้พี่กำลังทำอะไรอยู่ครับเนี่ย
อันนี้เขาเรียกขนมเลไลครับ
ขนมเลไล
เดี๋ยวเราลองมาดูด้วยว่าขนมโบราณมีอะไรบ้าง อันที่พี่จะส่งให้เนี่ย เขาเรียกละลื่น
ละลื่น
ระลื่น
หรือลืมกลืน
ลืมกลืน
ลืมกลืนทำไมมันถึงลืมกลืนอ่ะ
หรือว่าเราไม่ได้กิน
ทำไว้ให้เด็กตัวเล็กๆอะเวลาวิ่งเล่นแล้วมันไม่ติดคอ
อ๋อ
อ๋อ โอ้นิ่มมากเลยค่ะ
อัมพวาเนี่ยจะเป็นเมืองแห่งกะทิกะทิจะสดมาก
อืม
อื ม
I like it.
หอมมากเลย
ค่ะนิ่มด้วย
เขาตักเนี่ยเขาเรียกเลไลนะครับ
เรไร
มันเป็นขนมตั้งแต่สมัยรัชกาลที่2
ครับ
ยินดีต้อนรับสู่อัมพวา
ครับผมขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณ
ตัวเล็กเอาก่อน เป็นไงบ้าง
สดชื่นดี
หอมมะพร้าวมากๆเลย
สวยจัดให้มันกลมๆเยี่ยมอันนั้นแหละ
อ๋อ
ปึ๊บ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 นะ
นี่
ปัง
แต่มันก็สนุกดีนะนี่ขอบคุณพี่มากคร
ค่ะขอบัคุณค่ะ
บ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะมันคืออะไรเหรอคะ
ติ่มซำ ฮะเก๋าข้างในเป็นไส้อะไรนะครับไส้กุ้งดูนึ่งกันใหม่ๆสดๆตรงนี้เลย
ใช่
ถ้าร้อนก็เดี๋ยวค่อยกินก็ได้
ความเปล่าค่ะ
ร้อนด้วยอร่อยด้วยอันนี้เขาเรียกว่า
มันคืออะไรอะคะป้าจางเหรอ
บะจ่างใช่สวัสดีคร
สวัสัดีค่ะ
บ บะจ่างกุนเชียงห้อยจ้อปูหอยแครงกึนกุ้งนะฮะปกติเราจะเห็นแต่ลูกใหญ่ๆคุณแม่
ค่ะเหมาะสำหรับเด็กเลยนะคะ
เหมาะสำหรับเด็กเลยนะคะฮะ
เหมาะสำหรับเด็กเลยนะคะ
เหมาะสำหรับเด็กเลย
อร่อยไหมคะพี่ทศ
ไส้แน่นมากๆอุ้ยอันนู้น
คืออะไรคะ
อันนี้เต็มเลยสวัสดีคร
สัวัสดีค่ะ
บ ตอนนี้กำลังทำอะไรอยู่ครับ
ขายข้าวเกรียบว่าวค่ะ
ข้าวเกรียบว่าวเคยกินไหม
เคยค่ะยายหนูชอบกินมากเลย
ยายหนูชอบกินมากเลย
ใช่ค่ะ หอมค่ะ
อร่อย
ใช่ค่ะ
อันนี้สวัสดีคร
คืออะไรอะคะสวัสัดีค่ะ
บ โอ้ครับอันนี้คืออะไรครับนี่
อ๋อ
มะพร้าวอัมพวาได้ข่าวว่าเป็นเจ้าแรกเจ้าต้นตำรับที่ตลาดอัมพวาเลย เอา
ว้ายชิ้นใหญ่มากเลยอะพี่ทศ
ได้ครับขออนุญาตนะครับ
โอ
โอ้ย้ ชิ้นใหญ่เลยชิ้นใหญ่อีกแล้ว
ใช่ค่ะ
นะครับมะพร้าวแก้วนุ่มๆแบบนี้เลยนะครับมาหาทานกันได้ที่อัมพวานะครับ
อืม
อร่อยมาก
อร่อยค่ะ
โอ
ใครนั่งงอใครคอหักคะ
้
ปลาทู
ปลาทูแม่กลองปลาทูแม่กลองหน้างอคอหัก ต้องถามคุณแม่ว่าทำไมปลาทูแม่กลองต้องหน้างอคอหักครับ
ป้าจับมันหักเองลูก ป้าจับมันหักเองลูก หน้าไม่งอคอไม่หักไม่ใช่ปลาแม่กลอง
ปลาทูแม่กลองของแท้ต้อง
อ๋อ หน้างอคอหักค่ะ
ทั้งในตัวตลาดเองเนี่ยมันก็เป็นทั้งวัฒนธรรมการท่องเที่ยวนะครับที่ประสบความสำเร็จมากๆวัฒนธรรมอาหารการกินเป็นภูมิปัญญาท้องถิ่นที่สามารถสกัดเอาน้ำตาลมะพร้าวมาเป็นอาหารรสอร่อยขนมอร่อยอร่อยเยอะแยะไปหมดถ้ารอบๆตลาดน้ำอัมพวามีโอกาสไป เยี่ยมชมวัดอัมพวันเจติยารามมีพระบรมราชานุสรณ์พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศล่านภาลัยถัดออกจากวัดอัมพวันเจติยารามไปใกล้ๆก็มีอุทยานร.2ยังมีคน สมุทรสงครามอัมพวาเนี่ยที่สร้างผลงานในโลกของดนตรีที่โดดเด่นมากๆเช่นครูเอื้อสุนทรสนานที่นำสมัยมากๆเมื่อประมาณ 60-70 ปีที่แล้วเนี่ยนะครับแล้วก็มีนักร้องลูกทุ่งนะฮะอย่างทูลทองใจมีโอกาสข้ามแม่น้ำไปฝั่งของวัดภูมิรินทร์กุดีทองจะมีอนุสาวรีย์แรกสุดเลยคือทูลทองใจประดิษฐานอยู่ตรงนั้น
ตลาดน้ำอัมพวา จังหวัดสมุทรสงคราม ตลาดน้ำยามเย็นเดินเล่นเพลินเพลงเพราะ
อย่าลืมแวะมาเที่ยวตลาดน้ำอัมพวาจังหวัดสมุทรสงครามกันนะครับ
บ๊ายบาย